การขึ้นหน้าขา ให้ฐานอยู่ใน position ของ lunge นะฮะคือการก้าวขา มาชิดกันนะครับจากนั้นยอด ให้หนึ่งขาก้าวเข้ามานะครับไว้ที่ฐานดูจากแขนนะครับ ให้เอามือ จับมาที่ปลายเท้า นะครับส่วนอีกแขนแนบชิดนะฮะติดกับขาติดกับลำตัวนะครับผม จากนั้น นับตามจังหวะนะฮะ5 6 7 8 9ขึ้นมาครับอึ๊บนะฮะอีกขาหนึ่งก็เช่นกันวางที่ขา ใน position ของ lunge นะครับ เข่าก็ต้องตึงนะฮะ อีกด้านหนึ่งงอนะครับส่วน ตัวยอดนะครับผม นะฮะก้าวขึ้นไปมี spotter หลังนะฮะจับช่วงเอวนะครับผม นะ เท่านั้นก้าวมานะครับ lunge หนึ่งขานะครับหยุดครับแป๊บนึงดูที่มือนะฮะ มือจับ ที่หัวไหล่จากนั้น5 6 7 8จำ1ก้าวขึ้นมาปั๊บมือขึ้นปั๊บเก็บระเบียบยกไหล่ชู นะฮะ แค่นี้เราก็ได้ท่า LUNGE ที่สมบูรณ์แบบ